ก็แนวโน้มสถานการณ์ ภาคใต้เนี่ยครับดูเหมือนจะมีทิศทางที่ดีขึ้นตั้งแต่เราเริ่มเจรจาสันติภาพกันมาตั้งแต่ปี 2556 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นสันติภาพในเชิงลบหรือว่าเขาเรียกว่า negative peace ประชาชนถ้าไปถามประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยมันถูกแก้ไข ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่ครบรอบ 10 ปีของการเจรจาของการเริ่มเจรจาครั้งแรก แล้วก็ครบรอบ 19 ปีตั้งแต่เหตุการณ์ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคืออยากจะถามทุกท่านว่าทุกท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับในมุมมองของต่างประเทศทุกท่านมองเรื่องนี้เป็นเรื่องต่างประเทศด้วยหรือไม่และต่างประเทศสามารถช่วยเหลือให้สถานการณ์นี้คลี่คลายไปได้ยังไงบ้างเพราะต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มเจรจากันมาเนี่ย OIC มาเลเซีย อินโดนีเซีย สวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น จริงๆก็มีบทบาทไม่มากก็น้อยครับทุกท่านมองเรื่องนี้ในมุมมองต่างประเทศยังไงบ้างครับ
เชิญค่ะคุณโภคิน ค่ะ
ครับก็อาจจะขอเวลาสักนิดหนึ่งในฐานะเป็นอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยที่เคยดูแลตรงนั้นนะครับ และผมก็เป็นคนที่ไปเจรจากับอาหรับลีก พาเอกอัครราชทูตประมาณ10กว่าคนไป3จังหวัดชายแดนเพื่อบอกว่านี่เป็นปัญหาภายในของประเทศไม่ใช่เรื่องที่ต่างชาติจะเข้ามาแทรกแซงให้ความสนับสนุนช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นผมอยากสรุปอย่างนี้นะครับว่า ปัญหา ชายแดนภาคใต้3จังหวัดชายแดนจะบวกสงขลาบางส่วนเนี่ยอันแรกเราต้องเข้าใจ mindset ของคน3จังหวัดก่อนคือเขาเป็นคนมาเลแล้วเมืองปัตตานีเนี่ยเป็นเมืองมุสลิมเมืองแรกของภูมิภาคนี้ คนอาหรับทั้งหมดพอพูดถึงปัตตานีเนี่ยเขารู้จัก ดังนั้นถ้าบอกอาหารมาจากปัตตานีเขาเชื่อแล้วว่าอาหารเราจริง มีปัญหากับประเทศไทยหรือสยามในอดีตมาโดยตลอดเอาว่ายุคที่สำคัญคือยุคจอมพลป.เนี่ยก็ลัทธิคลั่งชาติก็ต้องเป็นไทยนะก็ไปกดขี่แม้แต่ภาษาจีนนะรวมไปถึง3จังหวัดชายแดนนะปัญหาก็เริ่มคุกรุ่นเพราะเรามองข้าม mindset เข้าไปสมัยจอมพลสฤษดิ์ก็เอาคนอีสานไปอยู่จริงๆแล้วคนแถวนั้นเขาอยากอยู่อย่างสันติประเด็นที่2คือนโยบายของรัฐที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ยุทธศาสตร์ของในหลวงร.9เนี่ยให้ใช้ว่าเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาแล้วต้องใช้ความอดทนแต่ไม่หรอกครับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติใช้การปราบปรามมากความอดทนเราไม่ได้ให้อภัย ที่สุดก็คือว่าอยู่ในเขตกฎอัยการศึกงบลงไปปัตตานีเนี่ยมากกว่าแสนล้านวันนี้ยังเป็นจังหวัดที่จนที่สุดของประเทศไทยและที่สำคัญก็คือหลังจากการยึดอำนาจสิ่งที่ส่งสัญญาณไปก็คือตชด.ทหารพรานคือแทนที่เราจะส่งสัญญาณที่เป็นสันติภาพส่งสัญญาณที่พร้อมจะไปต่อสู้กับเขานะครับวิธีแก้ไขก็คือผมยังคิดว่า ต้องเลิกกฎอัยการศึกต้องกล้าเลิกนะฮะแล้วก็มาใช้ยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง ต้องออกกฎหมายให้มีเขตเศรษฐกิจพิเศษฮาลาลและที่เกี่ยวข้องให้เขาได้ทำมาหากินแบบวิถีชีวิตมุสลิมของเขาซึ่งโลกอาหรับเขาเชื่อถือ ต้องส่งเสริมบทบาทของสตรีที่ผมลงไปสตรีเนี่ยนะครับถูกกดทับทั้งจากรัฐไทยและผู้ชาย ต้องเอาเขาขึ้นมาให้เขามาเป็นกำลังหลักที่จะสร้างสันติภาพต้องถอนหน่วยทหารพรานหน่วยอะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์การ ไปฆ่าเขาได้เนี่ยเอาออกไปให้หมดและผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีระดับทุกต้องหมั่นไปเยี่ยมเยียนผมเป็นรัฐมนตรีนี่ผมไปอย่างน้อยอาทิตย์ละ1 ครั้ง ยึดอำนาจนี้ผมไม่เห็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปเลย6 เดือนยังไม่เคยโผล่ไปเลยงั้นมันห่างพอห่างเจ้าหน้าที่ข้างล่างปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้และสุดท้ายเรื่องการเจรจาเนี่ยผมคิดว่าต้องกระทำแต่จะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ทำตามสิ่งที่ผมกล่าวมาตอนต้นเขาจะไม่เชื่อคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณไปด้วยหัวใจที่คุณจริงใจไหมพอคุณไม่จริงใจมันเกิดความเคลือบแคลงความเคลือบแคลงไปสู่ความหวาดระแวงจากนั้นเกิดความขัดแย้งแล้วก็สงครามขออย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณนพดลค่ะต่อเนื่องเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า สมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยได้ ตั้งทีมไปเจรจาก็คือพลโทภราดรนะครับได้ไปเจรจา หัวหน้าคณะเจรจาโดยมีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวก แนวคิดในการเจรจาเพื่อหาข้อยุติอย่างสันติยังต้องเดินหน้าครับแล้วเราเชื่อมั่นว่าถ้ามีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการเจรจาสันติภาพจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งและคิดว่า ก็คงจะเห็นตัวแทนของ คู่เจรจาอีกฝ่ายหนึ่งมาพูดคุยกันนะครับมาพูดคุยกันก็คงจะเห็นประเด็นที่มันชัดเจนมากขึ้นเรายังคิดว่าปัญหาเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องภายในนะไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างประเทศเป็นเรื่องภายในของประเทศไทยแล้วก็ถ้าเราพูดคุยกันได้มีความชัดเจน ก็คงต้องมีส่วนร่วมของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยแล้วก็ท้ายที่สุดถ้ามีข้อยุติก็คงจะต้องรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนในหลายๆจังหวัดด้วยการพูดคุยกันในกรอบของรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับในกรอบของรัฐธรรมนูญซึ่งสามารถกระทำได้ อันนั้นเป็นนโยบายที่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยที่จะรื้อฟื้นการพูดคุยถ้าได้มีโอกาสมาเป็นรัฐบาลส่วนประเด็นเรื่องของ การสมดุลระหว่างฝ่ายความมั่นคงทหารนำหรือจะเอาการทูตและการเมืองเพิ่มสัดส่วนความสำคัญเนี่ยผมคิดว่า คือสันติภาพมันเกิดขึ้นด้วยบนโต๊ะเจรจาทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำหนักอันนั้นก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในระหว่างนี้อย่างน้อยเราต้องสร้างความมั่นใจให้พี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกระดับคุณภาพชีวิตเคารพในความแตกต่างคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้มีหลักนิติรัฐนิติธรรมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เข้มข้นขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณช่อยกมือก่อนนะคะเชิญก่อนเลยค่ะ เชิญก่อนแล้วก็คุณเกียรติต่อ
เรื่องการแก้ปัญหาสันติภาพในชายแดนใต้นะคะ ข้างในกับข้างนอกผสมกัน เอาพูดข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวไปข้างนอกมันอาจจะยาวกว่านะคะ เรื่องข้างในเนี่ยดิฉันดีใจที่วันนี้ได้ยินน่าจะเป็นครั้งแรกๆนะคะที่มีพรรคการเมืองที่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลเรื่องยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่กฎอัยการศึกกฎหมายความมั่นคง3สิ่งนะคะกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินพรบความมั่นคงมันถูกใช้ต่อเนื่องกันแล้วทำให้คนถูกคุมขังเข้าค่ายทหารโดยไม่ต้องมีหมายศาลต่อเนื่องเป็นเดือนนะคะนำมาซึ่งการซ้อมทรมานการบาดเจ็บบาดแผลทางจิตใจการโกรธแค้นเกลียดชังน้อยเนื้อต่ำใจรัฐเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันทำให้ปัญหามันเป็นวัวพันหลักไม่สามารถที่จะแก้ไขแล้วเกิดสันติภาพได้จริงเพราะฉะนั้นข้อแรกสุดนะคะ ยกเลิกกฎหมายความมั่นคง3ฉบับที่ทำให้คนในพื้นที่เขารู้สึกว่าถูกราดน้ำกรดลงบนแผลซ้ำๆแล้วมันก็ไม่อยากจะนำไปสู่ mood and tone ของการเจรจาใดๆทั้งสิ้นนะคะข้อที่2นะคะ ลดการเลือกปฏิบัติทางกฎหมายนะคะการที่เมื่อเป็นพี่น้องมุสลิมหน้าตามีหนวดเคราหน้าตาดูเป็นมุสลิมถูกตรวจค้นถูกอะไรต่างๆมากกว่าปกติเรื่องนี้เกิดขึ้นประจำดิฉันไปชายแดนใต้อย่างน้อยเดือนละ2ครั้งนะคะหน้าตาอย่างดิฉันไม่ถูกตรวจอะไรทั้งสิ้น ไม่ถูกตรวจแต่ถ้าคุณคุมฮิญาบขึ้นมาเมื่อไหร่คุณถูกตรวจแบบนี้ยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นเพราะมีการเลือกปฏิบัติโดยเจ้าหน้าที่รัฐผู้ถือกฎหมายนะคะอันนี้เป็นเรื่องภายในอีกเรื่องภายในเรื่องสุดท้ายนะคะ จริงๆเรื่องนี้เราเคยผลักดันตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ร่วมกันกับอีกหลายพรรคของฝั่งฝ่ายค้านก็คือพยายามจริงๆรวมถึงสสมุสลิมบางส่วนของฝั่งรัฐบาลด้วยนะคะว่า เราอยากให้กระบวนการสันติภาพอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมาธิการวิสามัญของรัฐสภาซึ่งจะทำให้มันเป็นกระบวนการที่เป็นพลเรือนไม่ใช่เป็นกระบวนการที่นำโดยทหารเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้โดยเฉพาะในยุคของพลเอกประยุทธ์นะคะในยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงแม้ว่าผู้นำการเจรจาเคยเป็นทหารมาก่อนแต่ว่าลักษณะมันไม่ใช่เป็นลักษณะทหารนำนะคะแต่ในลักษณะของการเจรจาในยุคพลเอกประยุทธ์คือทหารเลยนะคะใส่ชุดทหารไปแล้วก็กระบวนการเจรจาพูดคุยเป็นลักษณะทหารซึ่งมันไม่นำไปสู่ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะอันนี้ก็จะโยงมาถึงเรื่องนโยบายต่างประเทศละว่าแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของการเจรจาสันติภาพมันมักอยู่ที่เรื่องของ trust หรือความเชื่อถือระหว่างผู้เจรจา ก็ต้องยอมรับว่าองค์กรระหว่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านอาจจะมีส่วนสำคัญในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและสบายใจระหว่างคู่เจรจาก็คือรัฐบาลไทยกับฝั่งผู้ก่อการนะคะมันก็คล้ายๆกับไทยเนี่ยก็สามารถไปเป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องสันติภาพในเมียนมาก็คล้ายกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการเข้าไปยุ่งหรือแทรกแซงแต่เป็นเรื่องของการพยายามเข้าไปทำให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคเพราะฉะนั้นเราควรยอมรับบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านในการเข้ามา facilitate mediate หรือว่าเป็นตัวกลางเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเจรจาอย่าไปคิดว่าเป็นการแทรกแซงที่สำคัญที่สุดกลับมาเรื่องเดิมก็คือทำให้กระบวนการเจรจาสันติภาพทั้งกระบวน
ค่ะ
อยู่ภายใต้รัฐสภาซึ่งมาจากพลเรือนและเป็นการแต่งตั้งโดยประชาชนและให้มีส่วนร่วมโดยประชาชนอันนี้จะทำให้การเจรจาเกิดขึ้นได้และดำเนินต่อไปได้และนำไปสู่สันติภาพได้จริงค่ะ
ค่ะคุณเกียรติ สิทธิอมรต่อเนื่องเลยค่ะ
การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องไม่ลืมที่มาด้วย เพราะเราสงบ มาจนถึงสงครามยาเสพติด นะครับ แล้วปะทุเลยคราวนี้พอปะทุแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ที่มันหายไปเลยนะฮะ คือฝ่ายข่าวกรองทั้งหมดในพื้นที่ เพราะตอนนั้น มีการดำเนินการอย่างรุนแรง นะครับ ต้องไม่ลืมอย่าลืมเรื่องนี้ นะครับยุคไหนสมัยไหนต้องไม่ลืมครับนี้วันนี้จะแก้ยังไงเนี่ยฮะ มันก็มีมิติทั้งภายในประเทศและมิติต่างประเทศแล้วมันไดนามิกมากมันมีพลวัตสูงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยากมีส่วนเคลม ทั้งที่บางครั้งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ ก็มี นะครับนั้นเจรจากับใครบ้างผมก็บอกเงี้ยนะนโยบายพรรคประชาธิปัตย์คือทุกกลุ่ม ต้องทุกกลุ่มไม่ใช่ทิ้งไว้เพราะบางคนเนี่ยเราไม่มีทางแน่ใจเลยนะครับการแลกเปลี่ยนข้อมูลความมั่นคงระหว่างประเทศยังจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในยุคผมผมเป็นคนเจรจาฮะมีส่วนที่เป็นคนเจรจาและมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ ประเมินต่ำไม่ได้นะครับข้อมูลความมั่นคงการแลกเปลี่ยน ระหว่างประเทศ เรามีการแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่เฉพาะชายแดนไม่ใช่ประเทศมาเลเซียนะครับมีการแลกเปลี่ยนไปถึงยุโรปและตะวันออกกลางด้วย นั้นตรงนี้เองเนี่ยอย่าใช้เป็นเรื่องเล่นๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะพูดเพื่อหาเสียงเข้าพรรคการเมืองของเรากันเองนะครับเรื่องนี้อ่อนไหวมาก ฝากตรงนี้เลยฮะแล้วเราเอง แนวทางก็คือเจรจาพูดคุยสันติภาพกับทุกกลุ่มนะครับ เห็นด้วยครับว่าตอนนี้การประกาศพรบความมั่นคง3ฉบับเนี่ยไม่ work ในหลายเรื่องในหลายกรณี เจ้าหน้าที่เอง มิได้ปฏิบัติ ในหลายกรณี ทำให้ดีกว่านี้ได้ แต่หลักคิดที่เราเคยทำแล้วเราสำเร็จแล้วหยุดทำไปก็คือการประกาศพื้นที่ปลอดภัย นะครับเป็นหย่อมๆแล้วค่อยๆขยายพื้นที่ขยายพื้นที่ขยายพื้นที่ตรงนี้จะทำให้ สามารถดำเนินการเชิงรุกและค่อยๆขยายพื้นที่ปลอดภัยได้ สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเศรษฐกิจต้องดีครับชาวบ้านเดือดร้อนครับมีหลายกรณีที่เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้รายได้เขาเสียไปผู้นำครอบครัว ไม่มีชีวิตอยู่ต่อ คนที่อยู่ต่อในครอบครัวคือ สุภาพสตรีบ้าง นะครับคนในครอบครัวบ้างที่จะต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้ต่อไป ก็ สินค้าด้านอาหารเรามีอาชีพเสริมเลี้ยงโคเลี้ยง กระบือนะครับมี หลายคนไม่ทราบนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ทุเรียนทรายขาวปัตตานีนี่โด่งดังมากทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลาโด่งดังมากจด GI แล้วด้วย นี่อันนี้การต่างประเทศก็ต้องไปเปิดตลาดนะครับ วิสาหกิจของสุภาพสตรีแฟชั่น ของสุภาพสตรี แฟชั่นมุสลิมสามารถขายได้อย่างดีมากในตะวันออกกลาง
อืม
รัฐบาลต้องช่วยในเรื่องของการตลาดวิสาหกิจเพื่อสังคมเอกชนเข้าไปช่วยนะครับ
ค่ะหลุดประเด็นไปนิดนึงอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยยังคะ
จบแล้วฮะ
อ่ะจบแล้ว
ขัดจังหวะตอนคำสุดท้ายนี่แหละนะ
<laughs> วันนี้พิธีกรโดนยับเลยนะคะอ่ะท่านไหนก่อน เชิญอ๋อใครยกมือก่อนคะเชิญคุณกาลวีเชิญค่ะ
ครับก็
จริงๆก็คือทุกคนเลยนะคะ
ได้ครับก็อย่างเรื่องกระบวนการสร้างสันติภาพนะครับอันแรกก็คืออย่าเกรงกลัวครับอย่ากลัวว่าการกระบวนการสร้างสันติภาพนั้นน่ะมันจะเป็นระดับสากล
พูด
กระบวนการสร้างสันติภาพเราพูดเรื่องกระบวนการสร้างสันติภาพเราพูดในคำปากในปากเราอยู่แล้วมันคือกระบวนการสากล หากเราตอนนี้พอเรามองรัฐไทยในการเจรจาสันติภาพสันติสุขไม่ใช่สันติภาพด้วยก็ใช้ว่าการเจรจาสันติสุขเนี่ยเขาใช้กรอบความคิดเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก ผมเนี่ย ตอนที่ไปช่วยการสร้างสันติภาพโดยเอามนุษยธรรมนำในเวทีระหว่างประเทศผมไม่เคยเห็นนะฮะคู่เจรจาสันติภาพเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ถืออาวุธสองฝ่ายแล้วมานั่งคุยกัน แล้วจะสามารถสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนได้ คนที่ถืออาวุธสองฝ่ายเป็นคนที่สามารถบอกว่ายุติการยิงได้ลดระดับการยิงได้แต่ไม่สามารถสร้างสันติภาพแบบยั่งยืน อันนี้ผิดจุดตั้งแต่แรกการที่ประเทศไทยเราครั้งแรกดีครับที่มีพลโทภราดรถือว่าเป็นพลเรือนมานั่งเป็นผู้นำการเจรจาสันติสุขเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่หลังจากนั้นก็มีการปฏิวัติรัฐประหารซ้ำซ้อนทำให้แนวนโยบายการสร้างสันติสุขการเจรจาเนี่ยกลับไปเหมือนเดิมเอาทหารมาเป็นผู้นำฝั่งไทย เอาฝั่งนู้นก็เป็นผู้ถืออาวุธแต่ยังไม่เห็นภาคประชาสังคมภาคประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆมาเป็นคนนำมาเป็นคนบอกว่าสันติภาพที่แท้จริงที่เขาต้องการคืออะไร อันนี้ผิดตั้งแต่แรก อันที่สองหลายๆก็มีหลายๆพรรคการเมืองที่เห็นอย่างเดียวกันกระบวนการสร้างสันติภาพของพรรคเป็นธรรมเราเนี่ยเราได้ยกขึ้นมาว่ามันจำเป็นต้องมี3ขาขาแรกคือการยกระดับการเจรจาสันติภาพให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงไม่ว่าจะต้องยกขึ้นไปสู่เป็นระดับการเมืองไม่สามารถที่จะใช้แค่ระดับราชการทำได้ อันนี้ถ้าเรายังไม่มีความจริงใจรัฐบาลยังไม่มีความจริงใจที่จะไปพูดจากับพวกเขารับรองครับไม่มีทางเกิดขึ้น อันที่สองการยกระดับให้เป็นในเรื่องสากลต้องมี immunity การออกพระราชกำหนดให้ทางคู่ฝ่ายเจรจาของรัฐไทยเนี่ยสามารถเข้ามาเจรจาที่นี่ได้ผมไปทำงานสร้างสันติภาพอยู่ต่างประเทศผมยังไม่เห็นว่าเราจะเจรจาในที่อื่นๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เขาไม่สามารถเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ได้อะและเขาจะมาบอกประชาชนได้ไงว่าเขาเป็นตัวแทนประชาชนจริงๆคือเอาเขากลับเข้ามาครับให้ immunity เขาเข้ามาโดยไม่ต้องไปจับเขาจะคุยที่กรุงเทพก็คุยจะกลับไปคุยพื้นที่ภาคใต้ก็เข้าไปคุยอันนี้การยกระดับขึ้นมาให้ได้คณะกรรมาธิการแน่นอนครับติดตามประเมินผลในการเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการสร้างสันติภาพต้องมีแน่นอน ยกเลิกกฎหมายทั้งหมด 3 อย่างนะครับพรกฉุกเฉินพรบความมั่นคงกฎอัยการศึกจบไปไม่ต้องมีมากกว่านั้นเราเสนอเรื่องโครงสร้าง ระบบราชการเราเสนอยุบกรมนเราเสนอยุบสปต.เพราะว่าเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนเป็นการที่ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นทับซ้อนลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปาตานีของเรา เราต้องเอานี้ออกไปให้ได้สุดท้ายขาที่3นะครับเป็นขาทางด้านสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนในพื้นที่โดนจำกัดโดยกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็น113 116 215 ในเสรีภาพในการแสดงออกรวมถึงร่างพรบถ้าออกมาได้จริงๆในเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรก็จะทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกได้กฎหมายต่างๆเหล่านี้เรื่องเกี่ยวปกป้องกันเสรีภาพในการแสดงออกออกไปครับอัตลักษณ์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดนปิดทับค่อนข้างจะเยอะอันนี้จะเป็น3ขานะครับที่ทางพรรคเป็นธรรมเราได้เสนอขึ้นไปถ้าทำได้จริง อย่าไปกลัวครับเราคือนโยบายไทยเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นแหมโชคดีที่นี่เป็น รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สามารถพูดได้ว่านโยบายรัฐไทยค่อนข้างจะเป็นซีโนโฟเบียกลัวกลัวจริงๆกลัวต่างชาติจะเข้ามากลัวการที่จะแบบมีสากลเข้ามาอย่าไปกลัวครับ
ค่ะ
ครับ
ทำได้
ก็คืออย่าไปกลัวนะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านไหนยกมือก่อนคะ คุณวรวี เช่นกัน
ค่ะ สำหรับเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆแต่ว่าเราต้องไปดูถึง พื้นที่ก่อนว่าประชาชนน่ะเขาอยู่กันได้หรือเปล่าคนที่เป็นคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยจีนไทยพุทธหรือว่าเป็นชาวมุสลิมเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้ไหมคือวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแล้วเขามาเที่ยวกรุงเทพหรือมาทำธุระกรุงเทพเนี่ยเขาก็อยากจะรีบกลับไปนะเพราะว่านั่นคือบ้านของเขาอันนี้กดดันโดยการถือนี้แล้วนะโอเคเดี๋ยวขอจะไปเร็วๆนะคะคือแปลว่าเขาอะรู้สึกว่าตรงนั้นเป็นบ้านซึ่งเราควรจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดแข็งว่าประชาชน หวงแหนแล้วก็อยากจะอยู่ในพื้นที่ของเขาแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเราจะต้องไปตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดขึ้นจากมือที่3ที่เป็น player อื่นหรือเปล่าที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่นะคะ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำกับทางรัฐบาลไปด้วยเนี่ยคือว่าวันนี้การเจรจาเพื่อสันติภาพมันต้องเกิดแต่สิ่งที่ต้องเกิดก่อนคือรัฐบาลจะต้องเปลี่ยน mindset ก่อนผู้นำต้องเปลี่ยน mindset นิดนึงอย่าไปกลัวคำว่าแบ่งแยกดินแดนอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายไปถึงจุดๆนั้นนะคะเพราะว่าในยุคโลกาภิวัตน์นี้เนี่ยคำว่าประเทศใหม่คำว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะก้าวข้ามตรงนั้นไปแล้วอะประชาชนต้องการกินดีอยู่ดีมีชีวิตมีโอกาสที่ดีนะคะถ้าประเทศเรา มันเป็นไปสู่ตรงนั้นได้อะ คือมันไม่มีการเรียกร้องถึงกันว่า ไปแยกเป็นประเทศออกมาถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าคือสิ่งที่สำคัญคือทัศนคติของผู้นำต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันโลกก่อนนะคะแล้วก็มีการศึกษาโดยนักวิชาการของคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เองนี่แหละว่าความจริงแล้วเนี่ยในการที่ไม่หยิบยื่นเรื่องนี้ยกเข้ามาคุยในเอกสารแม้กระทั่งในเอกสารของราชการเนี่ยมันยิ่งทำให้เรื่องนี้สลับซับซ้อนมากความจริงแล้วถ้าเกิดว่าสามารถนำเรื่องนี้มาพูดกันเอากันพูดกันบนโต๊ะเลยเนี่ยมันนำไปสู่การเจรจาที่มีสันติภาพมากกว่านะคะโดยที่อาจารย์ที่ศึกษาเรื่องนี้ก็คืออาจารย์ชนิธิลาของอาจารย์ของคณะธรรมศาสตร์รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เองนะคะโดยง่ายๆเลยสำหรับพรรคเพื่อชาติเรามองว่า มันคือความจริงใจของหน่วยงานของรัฐและทุกหน่วยงานทั้งภาคเอกชนแล้วก็ ทุกๆองค์กรเนี่ยถึงความจริงใจในการแก้ปัญหาตรงนี้อยากตั้งคำถามเลยว่าที่ผ่านมาเจรจาเหมือนไม่ได้เจรจาคือความจริงใจอยู่ที่ไหนนะคะแล้วสองคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะว่าเราอาจจะต้องเอา player ที่อยู่นอกประเทศและหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่รัฐไทยเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องโดยการที่เจรจาถึงการที่มี mutual benefit นะคะว่าคือเราจะสร้างผลประโยชน์ต่อร่วมกันยังไงให้มันเดินต่อกันไปได้ยังไงแล้วก็ จุดแข็งตรงนี้คือความสำคัญมากที่ว่าเราต้องคิดดีๆว่าเรามีมือที่3เข้ามาอยู่ใน player ตรงนี้หรือเปล่าและฝากไปถึงรัฐบาลข้อสุดท้ายเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือทำในวิธีแบบเดิมอะทำมาตั้งหลายปีแล้วแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะคิดได้แล้วไหมว่ามันต้องแก้คิดได้แล้วไหมว่ามันต้องเปลี่ยนวิธีนะคะและก็ข้อสุดท้ายเลยคือว่าภาคเอกชนหลายๆภาคเอกชนเนี่ยเข้าไปลงทุนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งเทพาทั้งจะนะโดยที่เป็นภาคเอกชนขนาดใหญ่ถ้าเกิดว่าได้ตามหลักของภาคเอกชนแล้วถ้ามันมีความเสี่ยงในพื้นที่เขาจะหลบไปลงทุนไหมคะ
ค่ะ อ่ะสรุป
อยากจะให้ไปถามเจ้าสัวที่ไปลงทุนในพื้นที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าหรือเรื่องอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆว่าเขาคุยเจรจาอะไรได้หรือเปล่าทำไมถึงไม่
ค่ะ โอเค อันนี้หลุดประเด็นไปนิดนึงโอเคขอบคุณมากค่ะเชิญคุณวรวีสั้นๆเพราะว่าเวลาเราจะหมดละ
อ๋อโอเคได้
ครับผม ในส่วนของพรรคประชาชาติเนี่ยเราก็ยังสนับสนุนส่งเสริมนะฮะให้มีการพูดคุยสันติภาพกันโดยมีภาคประชาชนทั้งไทยพุทธมุสลิมนะฮะแล้วก็ให้มีส่วนร่วมมีการส่วนร่วมจากกลุ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ สตรีหรือเด็ก เยาวชนเนี่ยนะซึ่งเขาเป็นกำลังที่ถูกใช้โดย ผิดมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในภาคส่วนที่พูดถึงว่าในต่างประเทศ ที่จะเข้ามามีส่วนผมว่าไม่มีปัญหาฮะให้เข้ามามีส่วนช่วยให้เห็นชัดเจนว่ามาช่วยอะไรอย่างยกตัวอย่างปัจจุบันเนี่ย ทางโลกมุสลิม ตะวันออกกลางเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาช่วย สร้างเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้แต่ว่า ติดขัด ในภาครัฐของเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้มีโอกาสได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ รัฐซ้อนรัฐเนี่ยต้องให้ยกเลิกไปนะครับสอบต.หรือองค์กรอะไรกอรมนต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นรัฐซ้อนรัฐเนี่ยมันทำให้เกิดความระส่ำระสายอีกนิดเดียวแค่นั้นเองผมอยากจะพูดถึงว่า ความคิดที่เรื่องของ การแยกดินแดนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วถ้ามีก็น้อยมากนะแต่ว่าทำไมมันยังมีเหตุการณ์บางครั้งบางคราวเกิดขึ้นเนี่ยความแค้นที่ ถูกกดขี่ด้วยภาครัฐเนี่ยบางทีไปฆ่าพ่อแม่เขาหรือพี่น้องเขาโดยที่ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเนี่ยไอ้ความแค้นอย่างเงี้ยมันยังติดฝังอยู่เพราะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่หมดสิ้นลงไปได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่การศึกษาการเชิญมาพูดคุยกันในทุกระดับเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากเพื่อสร้างความสันติความสงบสุขในภาคใต้นะครับ
ค่ะ